ไอ้ยา
เกียร์เบิ้ล
เจียเบิร์น
กระดาษทม
กระดอผม
กระดาษรึง จะเป็นกระดาษทม
ไปว่าอย่าง
เอ้ยมึงพูดไปเล่นนะ
เจียเบิร์นกระดอทม
กระดาษรึง
กระดอรึง
ไอ้
ไอ้
ไอ้เจ้าจ่อย
ไอ้สัตว์ กูรู้นะว่ามันไม่ดีเขายิ้มอยู่
ทำเป็น innocent ทำเป็นคนดี บักควยมึงอยู่อำนาจมึงอยู่ใกล้กูกุย
พวกอันนี้พวกรู้จักแต่ส้มโจย เรียงละออละออ อะไรอย่างงี้
ไอ้เธอมันคือนางแมวยุสัว ไอ้เธอมันคือปีศาจหุ่นเซ็กซี่ สกิลผู้ชายมันนะ ลาจะทานไปเรียนลาเต้ ข้าคือยามมาทูตมารับตัวเธอ ชูมือ
ไปไปไปซะให้รู้แล้วรู้รอบไปซะให้รู้แล้วรู้รอบเขาจะไปกอดกับใครก็เชิญไปเลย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 
ไปลงนรกซะเธอที่รัก
ฉันจะลงโทษเธอ
ไปไป ไปไป ไปไงต่อวะ
ไปซะให้รู้แล้วรู้รอบไปซะให้รู้แล้วรู้รอบเขาจะไปกอดแล้วกับใครก็เชิญไปเลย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 